การจัดองค์ประกอบแบบส่วนโค้งรูปตัว S ส่วนโค้งรูปตัว S มีความสมดุลด้วยตัวมันเองในสัญลักษณ์ตรงที่มีทั้งส่วนที่หันซ้ายและขวารวมไปถึงบนและล่าง ตัวเส้นโค้งนั้นให้ความรู้สึกขึ้นลงอย่างมีน้ำหนักและพริ้วไหวลื่นไหล จิตรกรนิยมใช้ในเชิงความหมายที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวพลังธาตุพระคุณหรือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับตัณหาราคะ แต่โดยมากแล้วเป็นไปในความรู้สึกเชิงบวก มาดูตัวอย่างงานจิตรกรรมที่มีการจัดองค์ประกอบแบบตัว S ในหมวดที่เกี่ยวข้องกับความรักอย่าง Yes or No ของจิตรกรชาวอังกฤษในยุคนีโอคลาสสิกตอนปลายจอห์นวิลเลียม กอดวาร์ด ภาพดังกล่าวเป็นการแสดงถึงท่าทีในความรักของชายหนุ่มและหญิงสาวชาวโรมัน การจัดองค์ประกอบในภาพนั้นมีการแทรกแซงด้วยดุลยภาพซ้อนทับกับเส้นโค้งรูปตัว S ไว้อย่างกลมกลืน งานจิตรกรรมชิ้นต่อมาเป็นภาพบุคคลที่มีชื่อว่าแซสเกียของจิตรกรเรมบรันต์เห็นได้ชัดว่าท่าโพสแบบการวาดให้แบบนั้นยืนหันข้าง สรีระท่าทางเรียงเป็นรูปตัว S เมื่อมองรวมกับหมวกปีกแล้ว ภาพก็ดูมีดุลยภาพที่พอดี องค์ประกอบส่วนโค้งรูปตัว S นิยมเป็นอย่างมากในหมู่จิตรกรชาวฝรั่งเศส อิตาลี อังกฤษ และตะวันออกไกล ยิ่งในช่วงศตวรรษที่ 18 ซึ่งอิทธิพลของจิตรกรวิลเลียม ฮกการ์ดได้เป็นที่นิยมในงานจิตรกรรม เขามีความเชื่อมั่นว่านี่เป็นสัญลักษณ์ที่สวยงามมากที่สุด เรื่องสวยๆงามๆที่ถูกบอกเล่าด้วยการจัดองค์ประกอบดังกล่าวก็ยิ่งพบได้แพร่หลายโดยทั่วไป